ตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับ ท่านพันตำรวจโท จิรพัฒน์ภูมิจิตรนะครับ ที่ แล้วก็ผู้บังคับบัญชานะครับ แล้วก็เรียนสื่อมวลชนนะครับ ที่มาร่วมแถลงข่าวในวันนี้นะครับ
ครับเรียนสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ตำรวจภูธรภาคหนึ่งแล้วก็ ผู้ว่าการจังหวัดในสังกัดทั้ง 9 จังหวัดนะครับ ร่วมแถลงข่าวการระดมปิดล้อมตรวจค้น การปราบปรามจับกุมอาวุธปืน อาวุธปืนเถื่อนอาวุธปืนสงครามเครื่องกระสุนและวัตถุระเบิดนะครับ สืบเนื่องมาจาก นโยบายของท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์ท่านผบ.ตร.นะครับท่านรองต่อศักดิ์สุขวิมล นะครับท่านผู้ช่วยธนาได้กำชับสั่งการ ให้ตำรวจภูธรภาคหนึ่งทำการระดมปิดล้อมตรวจค้น นะครับเพื่อ จับกุมอาวุธปืนสงครามอาวุธปืน ไทยประดิษฐ์นะครับอาวุธปืนขายออนไลน์นะครับแล้วก็วัตถุระเบิด แล้วก็ ของผิดกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องรวมทั้งยาเสพติดนะครับ แล้วก็ทำการ ปิดล้อมในห่วง1 เดือนที่ผ่านมา ผลการระดม กวาดล้างจับกุมครั้งนี้นะครับได้คดีอาวุธปืนจับกุมได้288คดี ผู้ต้องหา271คน รวมอาวุธปืนได้261กระบอกนะครับเป็นปืนมีทะเบียน140กระบอก ไม่มีทะเบียน121กระบอก วัตถุระเบิด2ชิ้นเครื่องกระสุนปืนจำนวน 2,400 98 นัดนะครับ แล้วก็มีความผิด การจำหน่ายอาวุธปืนทางออนไลน์ ได้จับกุมได้ทั้งหมด 11 คดีนะครับ เป็นปืนที่มีทะเบียน 2 คดี นะครับ ไม่มีทะเบียน 6 คดี เครื่องกระสุนปืน 3 คดีนะครับ อันนี้เป็นการขยายผลที่เราทำกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ที่มีการซื้อขายอาวุธปืนทางออนไลน์ และก็เป็นปืนดัดแปลง อาวุธปืนบีบีกันมาดัดแปลงใส่ ลำกล้องจริง เพื่อใช้กระสุนจริงได้นะครับ ตรงนี้ในส่วนของปืนออนไลน์เนี่ยเราทำการกวาดล้างมาเป็นระยะระยะนะครับ คดียาเสพติดในห้วงระดม 2 ครั้งที่ผ่านมานี้ก็ได้จับกุมยาเสพติดเป็นยาบ้า 22,040 เม็ด ยาไอซ์ 68.22 กรัม เคตามีน 0.9 กรัมนะครับ นอกจากนั้นเมื่อคืนนี้ทาง ผู้บังคับการสระบุรีนะครับ ปจว.สระบุรี ร่วมกับชุดปราบยาเสพติดของภาคหนึ่งนะครับ ได้ทำการจับกุม นะครับ ได้ทำการจับกุมยาไอซ์นะครับ จำนวน 6 กระสอบ ตรวจแล้วได้กระสอบละ 50 กิโล รวมทั้งสิ้น 300 กิโลตามที่เห็นข้างหน้านี้นะครับ นี่นะครับ ยาไอซ์มาแบบนี้ พร้อมกับผู้ต้องหา 4 คน อาวุธปืน 2 กระบอกนะครับ เป็นผู้ต้องหาที่ ขน ยาเสพติดชุดนี้ มาจากประเทศเพื่อนบ้าน ผ่านเข้ามาทางช่องทางนครพนม นะครับ แล้วเราก็สืบทราบจนเข้าทำการจับกุมผู้ต้องหาเป็นลักษณะร้ายแรง มีอาวุธปืน นะครับ ทั้ง2คัน ผู้ต้องหาทั้งหมดได้ 4 คน เป็นผู้ชาย 3 ผู้หญิง 1 นะครับ จับกุมได้ในพื้นที่จังหวัดสระบุรี นะครับ คดีนี้ ผมนำเรียนอย่างนี้ว่า มีนาที่ผ่านมา เราทำการจับกุม ยาบ้าได้ 2,400,000 เม็ดนะครับ ที่ในพื้นที่จังหวัดสระบุรี ตอนนั้นก็ได้ผู้ต้องหาหลายคน และทำการสืบสวนขยายผลจนทราบว่าเครือข่ายผู้ต้องหาในคดียาบ้า 2,400,000 เม็ดนั้น มีการนำยาไอซ์ ลักลอบเข้าเมืองไทยด้วย นะครับ เพื่อเอามา จำหน่ายในพื้นที่ปริมณฑล และในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ เมื่อคืนก็จับกุมได้ จำนวนทั้งสิ้น 300 กิโล ปืนไทยประดิษฐ์ 2 กระบอกนะครับ ผู้ต้องหา 4 คน รถยนต์ของกลาง 2 คัน เป็นโตโยต้าแคมรี่ รถนำ 1 คัน รถบรรทุกของ 1 คันนะครับ ก็ได้ดำเนินการตามนี้นะครับ ก็ ทั้งหมดนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าที่ตำรวจและพี่น้องประชาชนนะครับที่ร่วมกันทำงานกันอย่างเข้มแข็งนะครับแล้วก็ หลายๆคดีเราได้รับเบาะแสจากพี่น้องประชาชนแจ้งเข้ามาทาง191ก็ขอประชาสัมพันธ์ ผ่านสื่อถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยครับ ถ้าพบเห็นสิ่งผิดกฎหมายหรือต้องสงสัยอะไรก็ตาม โทรมาแจ้งได้ที่ หมายเลข 191 ท่านอยู่พื้นที่ไหนก็เข้าโรงพักนั้น นะครับแล้วเราก็จะทำการ สืบสวนขยายผลจับกุม คนร้ายรายสำคัญต่อไปให้หมดไปครับขอบคุณครับ เนื่องจากว่าในเดือนเมษายนนะครับจะมีเทศกาลวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์นะฮะ นอกจากผม ทางภาคหนึ่งระดมกวาดล้างอาวุธปืนวัตถุระเบิดของผิดกฎหมายแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเร่งรัดจับกุมผู้ คนร้ายรายเก่านะครับหมายจับค้าง ต่อไปเพื่อให้ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับพี่น้องประชาชนจะเกิดความรู้สึกปลอดภัยอุ่นใจนะเราจะทำงานปราบปรามนี้ไปเรื่อย จน หลังจากเมษาก็จะเป็นเข้าสู่ห่วงของการ เลือกตั้ง นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งผิดกฎหมายทั้งหลายอาวุธทั้งหลายเราต้องรีบจัดการให้เรียบร้อยนะครับพยายามอย่างเต็มที่เต็มความสามารถครับ เชิญสอบถามข้อถามได้ครับ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติทางท่านผบ.ตร.เนี่ยก็ได้สั่งการระดมกวาดล้าง อาวุธปืนมาเป็นระยะระยะมาโดยตลอดนะครับเราก็มีการจับกุมได้จำนวนครั้งละมากๆมาเป็นระยะ รวมทั้งกองบัญชาการอื่นก็ทำ ทั่วประเทศทำพร้อมกันนะฮะ ก็ผมคิดว่าตอนนี้เรา ได้ของจริงแต่ก็ไม่หยุดนะฮะเราก็จะทำการสืบสวน หาช่องทางต่อไปแม้แต่การขายอาวุธปืนสงครามผ่านทางโซเชียลก็ยังติดตามอยู่นะครับ ขอบคุณครับ ยังไม่พบนะครับ
มีใครสงสัย รบกวนเรื่องยาค่ะ ประเด็นของยาเสพติดอะรอบนี้มันเยอะมากเลย300 กิโลกรัม ปลายทางมันอยู่ที่ปริมณฑลจริงๆเหรอคะท่านหรือว่าจะไปทางใต้หรือเปล่าคะ
ทางการข่าว วัตถุประสงค์ก็คือมาปริมณฑลและกรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะ
จำนวน ตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตให้ทางท่านผู้การสระบุรีเพิ่มเติมรายละเอียดนะครับ
ครับกราบเรียนท่านผู้บัญชาการท่านผู้บังคับบัญชาและก็พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ สำหรับ การจับกุมคดียาเสพติดยาไอซ์ในล็อตนี้นะครับก็สืบเนื่องจาก นะครับเรามีการจับกุมยาบ้านะครับ ตามที่ท่านผู้บัญชาการกล่าวแล้วนะครับท่านผู้บัญชาการก็สั่งให้ขยายผล นะครับ จนกระทั่ง เรารู้ทีมผลนะครับแล้วก็มีการวางแผนจับกุมนะครับ ปลายทางเนี่ยลูกค้าเนี่ยนะครับ อยู่ในเขตกทมนะครับแล้วก็ปริมณฑลนะครับอันนี้จากการข่าวนะครับ ขอบคุณครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
คือ
เราก็ปราบเรื่อยๆ อาจจะมีคนมา
พวกนี้ถ้าเขามีโอกาสนะฮะช่วงที่มีโอกาสเนี่ยช่วงรอยต่อนะครับกระบวนการพวกนี้ก็จะทำอย่างต่อเนื่องไอ้ตรงนี้เรายืนยันไม่ได้ นะครับแต่เท่าที่เรามีข้อมูลเราสืบสวนเนี่ย นะครับ ถ้าเราพบเราขยายผลไปถึงเราก็จับกุมนะครับ
ปืนดัดแปลงนะฮะเป็นปืนบีบีกันดัดแปลงและจำหน่ายทางออนไลน์ทั้งหมดนะฮะ นี่ก็เลียนแบบเป็นปืนลูกโม่นะครับ แต่ว่ามาดัดแปลงใส่ลูกโม่ แล้วเปลี่ยนลำกล้องเพื่อใช้กระสุนจริงได้นะครับอันนี้เราก็จับกุม ผ่านระบบออนไลน์นะครับ อันนี้ก็ด้วยนะครับ ดูแล้วจะเหมือนของจริงมากนะครับนี่นะครับ แล้วก็ บางเจ้าก็จะขายเป็นลำกล้อง นะครับลำกล้องขายออนไลน์ นะครับพวกนี้ปืนดัดแปลงหมดนะครับ ปืนดัดแปลง เปลี่ยนลูกโม่เปลี่ยนลำกล้องนะครับ ตอนนี้ที่ ความรุนแรงของ การหาเสียงการเลือกตั้งเนี่ยยังไม่มีการข่าวว่ามีการใช้ความรุนแรงนะครับทุกพรรคการเมืองก็ทำการลงพื้นที่หาเสียงตาม ปกตินะครับส่วน การข่าวว่าจะมีการใช้ความรุนแรงหรือมีซุ้มมือปืนจากที่อื่นมาเนี่ยยังไม่มีครับยังไม่พบครับยืนยันว่าพื้นที่นี้ยัง เรียบร้อยอยู่นะครับ เสพพูดอะไรอย่างเงี้ยบางที เสพด้วยขายด้วย อันนี้ปทุมครับ ปทุมเช่นกันก็มีผลการจับกุมอาวุธปืน ยาเสพติดอย่างต่อเนื่องนะครับ มี15โรงพัก เหมือนที่ท่านผู้สื่อข่าวถามเมื่อสักครู่ว่าทำไมในครั้งนี้ได้น้อย เราไม่ได้ทำครั้งเดียวเราทำกันมาเรื่อยๆ ทำมาเรื่อยก็จับมาเรื่อยจับมาเรื่อย นี่ครับ ต้นตอของความอาชญากรรมทั้งหลายก็ มาจากยาเสพติดถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ไปก่อความรุนแรงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจัดการที่ต้นตอ ทำยาเสพติดให้น้อยลงนะครับ ใครเสพเอาไปรักษาใครขายต้องติด
สำหรับเจ้าหน้าที่ที่มาจากทุกพจวนะครับการรับ
อาวุธ ประดิษฐ์เองแล้วก็ ปล่อยเข้าไปในโซเชียลในกลุ่มนักศึกษาในกลุ่มนักเรียนในกลุ่มวัยรุ่น ก็สั่งซื้อออนไลน์พวกนี้อันตราย
ครับในการระดมกวาดล้างอาชญากรรมทุกครั้งนะครับผู้บังคับบัญชา
อันตรายมากนะครับ
ส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาใช่ไหมฮะ
ระดับ ภาคนะครับโดยเฉพาะผู้จัดการรองผู้จัดการนะครับให้ความสำคัญนะครับ
ก็เอาเป็นว่าวัยรุ่นแล้วกันครับ
วัยรุ่น
วัยรุ่นอ่ะชอบใช้แบบนี้
เนื่องจากปัจจุบันนะครับ
และที่ยิงกันขี่มอเตอร์ไซค์ไล่แล้วยิงกันอ่ะส่วนมากพวกนี้หมด
ที่ได้รับทราบในสื่อมวลชนนะครับมีการใช้อาวุธปืนนะครับในการก่อเหตุความรุนแรงนะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นแล้ว